วันนี้มีนัดค่ะคุณเป็นนัดที่จะว่าพิเศษก็พิเศษนะคะจะว่าไม่พิเศษก็ได้นะคะเพราะว่ามันไม่ถึงกับเป็นทางการจนเกินไปแต่ก็เป็นอารมณ์แบบว่าให้ความสำคัญแล้วก็ไปแบบชิลๆหน่อยนะคะดังนั้นการแต่งตัวก็ต้องแต่งตัวแบบให้ดูดีนิดนึงแต่ไม่เป็นทางการเกินไปนะคะซึ่งเสื้อที่แม่ค้าเลือกในวันนี้ก็คือเสื้อรุ่นนี้เลยค่ะเป็นคอจีนแล้วก็ปักด้วยลวดลายสวยๆแบบนี้นะคะซึ่งชุดนี้เป็นชุดที่8รอบนี้จะมาแนะนำสีใหม่ๆให้กับคุณด้วยนะคะชุดนี้เป็นชุดที่8/10ก็แล้วกันนะคะจำง่ายๆว่าเป็นของยี่ห้ออินกะออยชุด8/10คือชุด8/10เนี่ยต้องบอกว่าลักษณะของเสื้อรุ่นนี้นะคะที่แม่ค้าจะใส่ไปนัดเนี่ยนะคะมันลักษณะการตัดเย็บของเขาก็คือประณีตมากๆงานปักของเขาจะเป็นการปักบนผ้าสีขาวๆเป็นผ้าคล้ายๆผ้าแก้วนะคะคุณปักบนผ้าแก้วแบบนี้แล้วก็ทับไปในตัวเสื้อซึ่งจะแตกต่างกับชุด8ที่ปักในตัวเสื้อเลยนะคะดังนั้นมันก็จะมีความเก๋ไก๋ดูแบบดูน่ารักแต่ก็ดูไม่แบบว่าเป็นทางการจะว่าเป็นทางการก็ได้นะหรือว่าจะใส่แบบชิลๆแบบที่แม่ค้าใส่เพราะว่าแม่ค้าเลือกใส่กับกางเกงขาสี่ส่วนแบบนี้เนาะลักษณะเสื้อก็เป็นคอจีนอย่างที่เห็นคอไม่ปิดเกินไปเป็นกระดุมหน้าแล้วก็แขน3ส่วนเป็นทรงที่ไม่ได้เข้ารูปนะคะคุณแต่ว่าเป็นเสื้อที่ตัวไม่ยาวมากด้านข้างก็มีผ่าให้เล็กน้อยแล้วคุณก็สามารถที่จะใส่กับกางเกงแบบที่แม่ค้าใส่ก็ได้หรือว่าคุณจะใส่เป็นกับผ้าถุงกับกระโปรงก็จะดูเป็นทางการยิ่งขึ้นนะคะด้านในเนี่ยเราไม่ได้ซับในเนื่องจากว่าเป็นผ้าลินินผ้าไม่ได้บางจนเกินไปแต่ก็ไม่ได้หนามากส่วนด้านหลังจะเป็นลินินทั้งตัวเป็นสีพื้นทั้งตัวข้างหลังก็จะเป็นสีนี้แหละค่ะก็จะมีลวดลายเฉพาะด้านหน้า สีที่แม่ค้าจะมาแนะนำในวันนี้นะคะใครที่อยากจะได้แบบนี้เราไปใส่แบบชิลๆในชีวิตประจำวันใส่ไปธุระไปงานอะไรต่างๆนะเอางี้คุณสีเนี่ยเดี๋ยวคุณดูภาพนิ่งภาพสไลด์เลยว่ามันมีสีอะไรส่วนไซส์นะคะไซส์ก็จะมีตั้งแต่เบอร์ 38 40 42 44 46 ซึ่งเราจะติดเป็นถ้าเป็น S ก็เท่ากับ 38 ก็ไล่เรียงกันไปเลยเดี๋ยวแม่ค้าเขียนให้ในรายละเอียดตรงนี้นะคะส่วนราคารุ่นนี้ยังคงเดิมอยู่ที่ 750 ถ้าใครเก็บปลายทางก็ 790 ส่งให้ฟรีแบบด่วนๆคุณถ้าคุณชอบเสื้อผ้าที่ใส่สบายๆแต่ว่าดูดีดูผู้ดีดูแพงอะไรแบบนี้นะคะแนะนำรุ่นนี้เลยค่ะใส่ในชีวิตประจำวันก็ดูเก๋ไก๋มากๆนะคะโอเควันนี้ไปแล้วค่ะ มีคนโทรตามแล้วไปแล้วไปแล้วค่ะดูภาพนิ่งเอานะคะ